อุ้ยตอนนี้เราอยู่ในหรือว่าเราขึ้นสวรรค์มาแล้วเนี่ยทุกคนไม่เห็นเลยเลยอ่ะ โอ้ my god
ยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่อ่ะพรเราจะยิ่งเป็นจริง
ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 3 ของทริปมาเลของเราแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นทริปที่บีมจะต้องไปไหว้องค์พระที่ถ้ำบาดูนะคะ ทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นอ่ะ เพื่อนเขานัดกันกี่โมงรู้ไหมทุกคนเขานัดกัน9 โมงนี่เห็นไหมว่ามัน9:39แล้วไปแล้วทุกคนบีมลงมาข้างล่างแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเพื่อนของเรามากันหรือยังนะคะ ยังไม่มีใครมาเลยอะ ขนาดบีมมาช้าสุดนะเนี่ยบีมยังมาคนแรกเลย ถึงบีมจะมาช้ากว่าเพื่อนนะคะ เพื่อนก็ยังมาช้ากว่าบีมค่ะทุกคนโอ้เดี๋ยวเราอ่ะจะไปถ้ำบาดูกันค่ะ ไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้า แล้วก็จะขึ้นเขาเสร็จปุ๊บก็ลงกระเช้าลอยฟ้ามานะคะ เราก็จะไปเที่ยวรอบๆเมืองนะคะ กิจกรรมค่อนข้างเยอะมาก วันนี้บิงก็เลยเลือกใช้เป็น IMILAB W01 มานะคะทุกคน เพราะว่าเขามีฟังก์ชันการตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันการตรวจวัดค่าออกซิเจนในเลือดด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะบิมจะเดินทางขึ้นเขานะคะ เขายังมีฟังก์ชันการเช็คสภาพอากาศได้อีกด้วยนะคะ คือบีมสามารถเช็คข้อความผ่าน IMILAB W01 ได้เลยค่ะ และครอบคลุมการออกกำลังกายได้ถึง 70 โหมดเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะบิมก็เลยตัดสินใจออกไปใช้ชีวิตกับ IMILAB W01 ค่ะทุกคน ก็คือเครื่องเดียวจบเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ชอบมากก็คือดีไซน์มันสวยมากเลย นี่
A few inches later.
ค่ะเพื่อนลงมากันแล้ว ประเด็นคือบีมมาช้าสุด
ฝั่งนั้นเขากินข้าวกันแล้วนะ
เอาเขากินข้าวเลย
โอ้
ตอนนี้ถึงแล้วทุกคนดู เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ว้าวโหของจริงสวยมากเลยนะ ว้าวเขาจะมีบันไดให้ขึ้นไปด้วย เขาให้เดินขึ้นไปอ่ะกว่าจะถึงในถ้ำอ่ะทุกคนเหนื่อยแน่เลยอ่ะแต่ว่าของจริงสวยมากเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนลองมานะ พูดเลย แบบสีสันแบบ colorful มาก
เขาบอกว่าถ้ำเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อสัก400 ล้านปีที่แล้ว
โอ้
ถ้ำนะตัวถ้ำแต่ว่าวัดเนี่ยก็มาทำหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ยิ่งใหญ่คือเขาบอกที่เนี้ยมีลิง
ไหนอ่ะ น่าสนใจนะ
แต่องค์ใหญ่มากนะ
องค์ใหญ่มากของจริงองค์ใหญ่นะทุกคนนี่นะคะทุกคนตอนนี้คือบีมก็มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละเราเตรียมตัวที่จะเดินขึ้นไปใช่ไหมแล้วเพื่อนอ่ะคือบอกว่าถ้าเรายิ่งเดินบันไดสูงเท่าไหร่พรที่เราขอจะยิ่งเป็นจริงนะคะแล้วทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีบันไดเดินขึ้นไปใช่ปะเราก็เข้าถ้ำพอเข้าถ้ำไปอีกนะคะเราก็จะมีบันไดที่จะเดินขึ้นไปอีกซึ่งตรงเนี้ยก็คือสูงมากแล้วนะ
เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
เราเล่นเขาบอกว่ายิ่งเราขึ้นไปสูงใช่ไหมคือบันไดมันจะมีจากตรงนี้ขึ้นไปถึงข้างบนใช่ไหม
สูงมากนะ
แล้วก็ข้างในถ้ำอ่ะขึ้นไปอีกทีนึงนะ ยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่อ่ะพรเราจะยิ่งเป็นจริง
ประเด็นของเราแหละว่าเราอยากจะให้พรที่เราขอเป็นจริงมากแค่ไหนแต่จริงๆบีมเริ่มรู้สึกว่าบีมไม่อยากขอพรบีมรู้สึกว่าบีมมาเสพความสวยงามเฉยๆดีกว่านะคะเราไม่อยากขอพรแล้วนี่เพราะว่าถ้าเราขอพรเราต้องเดินขึ้นไปตรงนี้ คือแบบสูงมาก
แต่ว่าตัดภาพไปก็คือเราขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
<laughs> สำหรับคนที่แต่งกายไม่เรียบร้อยเขาก็จะมีกระโปรงให้นะคะ
ก็คือกระโปรงยาวขึ้นนั่นเอง
ใช่ก็คือแบบห้ามใส่กระโปรงสั้นแค่นั้นแหละแต่15 ริงกิตนะ
ลบ15 ริงกิตนะครับสำหรับวันนี้
120 บาทไป เฮ้ยทุกคนคือขั้นมันสั้นมากเลยอ่ะ เนี่ย มีแค่นี้เอง อันนี้กี่ขั้นนะ
เกือบ200ป่ะ
จะบอกว่าฉันพิชิตมาแล้ว200ขั้นค่ะ
เฮ้ย
เหลืออีก170ขั้น
เดี๋ยวลงไปข้างล่างเหมือนตรงพื้นตรงนู้นอีกรอบหนึ่งแล้ว
เพื่อ ขึ้นมา
ตอนนี้เราก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะคะทุกคน มันจะมีทางให้ลงไปข้างล่างเจออะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลย
ในถ้ำมันก็จะมีความชื้นนะเนี่ยน้ำที่หยดลงมาเนี่ยบางทีอาจจะเป็น
ฝนเนี่ยแหละ
น้ำฝนที่อยู่ข้างบนภูเขา
โอ้สวยมากเลยอ่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำแล้วพูดเลยว่าบรรยากาศในถ้ำอ่ะคือดีมากเลยนะแต่ว่าวันนี้ที่บีมาคือฝนตกค่ะทุกคนคือแบบ เป็นกรรมอะไรของฉันทุกคนจะเห็นว่าเราจะต้องเดินบันไดขึ้นไปอีกนะคะเขามีความเชื่อว่ายิ่งเดินสูงเท่าไหร่พรที่เราขอจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นไปค่ะเรามาถึงจุดนี้แล้วเราห้ามท้อนะคะทุกคนไปข้างในคือบันไดค่อนข้างกว้างอยู่นะคะก็คือใช้ได้เลยโอ้ข้างในสวยมากเลยนะเนี่ยมันจะมีช่องแสงอยู่ช่องแสงตรงนั้นนะคือแบบสวยมากก็ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะเราได้มาถ้ำบาดูที่มาเลเซียแล้วนะคะก็คือของจริงอ่ะยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะบีมคิดว่าถ้าวันไหนอ่ะทุกคนมาวันที่แสงดีๆอ่ะถ่ายรูปคืออย่างนี้เลยนะสุดปังอลังเวอร์นะคะแล้วก็จะบอกว่าเข้าฟรี ถูกปะคือเข้ามาฟรีนะคะทุกคนแต่ถ้าใครแต่งกายไม่เรียบร้อยอย่างเช่นบีมอ่ะก็จะเสีย15 ริงกิตค่ากระโปรงนิดหน่อยจ้า
คือข้างในตรงนี้จะเป็นสักการะ
อ่าฮะ
จำสักอย่างแต่เราอ่านไม่ออกแล้วก็ตรงข้างบนเห็นไหมข้างบนที่เป็น
อันนี้คือที่เขาบอกหรือเปล่าว่ายิ่งขึ้นยิ่งขอพรได้สำเร็จ
ใช่แต่ว่าข้างบนเนี้ยถ้าอ่านไม่ผิดก็คือจะเป็นพระศิวะ ใช่มีป้ายอยู่ศิวลี
ไปค่ะ
ไป let's go
พูดเลยว่าทริปนี้บีมค่อนข้างอึดถึกนะคะทุกคน เนื่องจากบีมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วนะคะบีมเดินตากฝนลุยฝนนะจ๊ะ ขึ้นบันไดทั้งหมดเกือบ 300 ขั้นนะจ๊ะ เพื่อมาถ่ายให้ทุกคนดู เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Little Beam ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้คือถึงข้างบนสุดแล้ว
อ๋อ
ที่เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งขอพรได้แบบประสบความสำเร็จเนี่ย เรามาถึงข้างบนสุดแล้วค่ะถึงเราจะเหนื่อยืมากก็ตาม
อ ม
ก็จะมาขอพรพระศิวะกันนะคะบีมจะไม่ขอว่าบีมอยากได้อะไร
เออ
แต่บีมขอให้ท่านช่วยเปิดทางให้เรา
อ่า อ่า
ไปพบเจอกับสิ่งนั้นได้ไวขึ้น อันนี้คือหลักการขอพรของบีม ไม่ว่าจะขอพรแบบศาสนาใดก็แล้วแต่
อืม
เพราะบีมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะตนคือที่พึ่งแห่งตน ถ้าเราไปขอแบบขอเงิน10 ล้าน แต่ว่าเรายังไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจน หรือว่าไม่มีช่องทางจริงอ่ะการที่เราจะได้ก็ค่อนข้างยาก
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถขอได้คือขอให้ท่านเปิดทาง
อืม
ให้เจอ connection ดีๆ ให้เราแบบคิดออกว่าแบบเฮ้ยเราจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยนี่คือหลักการขอพร ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
เนี่ยดูดิ เขาเหมือนเอารูปพลังไฟรูปหน้า
อืม
เขาจะเอามือไปอังไฟแล้วก็แบบโพยใส่หน้าเหมือนแบบรับพลังอะไร
อื ม
นี่ตอนนี้บีมเช็คชีพจรของบีมอยู่ คือตอนนี้หัวใจเต้นแรงมากค่ะทุกคน เพราะว่าเหนื่อยไง เดินขึ้นบันไดมาตอนนี้เหงื่อโซกเลยนะ แล้วก็เดินเข้ามาในถ้ำนะคะ ทุกคน คือทุกคนจะสังเกตว่าแบบฝนตก มันจะมีน้ำของถ้ำอะหยดมาตลอดเวลา ก็คือจะโดน IMILAB ของบีมแน่นอน แต่โชคดีที่ IMILAB W01 ของบีมนะคะ เขามีฟังก์ชันกันน้ำ
อ่า
ถึง 3 ATM 3 ATM เนี่ยก็จะเท่ากับความลึกของน้ำอะ 30 เมตร
อืม 30 เมตรอืม
ใช่ ก็คือแบบสบายเลยคือใส่มาถ้ำโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือสบายเลย ยิ่งแบบโดนฝนอะไรเงี้ยคือไม่มีปัญหาเลยนะคะ และที่สำคัญคือแบตของเขานะคะอึดถึง 15 วัน แต่ชาร์จแค่ 2 ชั่วโมงนะ วันนี้บีมใส่เป็นสายสีชมพูมาแต่จริงๆอ่ะมีการแบบถอดสายเพิ่มความสวยงามได้ด้วย เปลี่ยนตามแบบสไตล์การแต่งตัวของเราได้นะคะ
อืมอันนี้ถือว่าเข้ากับกระโปรงบีมากเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่กระโปรงไม่เกี่ยว
อ้าว
กระโปรงไม่เกี่ยว แต่ว่าก็คือเข้านะ
อืม
เป็นแฟชั่นเก๋ๆอยู่เดี๋ยวบีมพับแขนเสื้อกัน
ใช่
ค่าเดินทางขึ้นมาบนเขาก็ 156 ริงกิตนะคะทุกคน แล้วก็หาร 6 เหมือนเดิม แต่จะบอกว่าที่เนี่ยขับรถเร็วมากขึ้นเขาแบบ โอ้โห เกือบตุย ตอนนี้อุณหภูมิข้างบนก็ 23 องศานะคะ เราสามารถเช็คสภาพอากาศอุณหภูมิข้างบนได้เลย คือแบบเย็นสบายมากเลยนะ แล้วต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ เป็นกระเช้าลอยฟ้าที่เราอ่ะจะต้องแบบขึ้นไปบนเขาอีกนะ
อืม อ่าใช่
นี่นะคะทุกคน
ยอด
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนตรงนี้ก็คือจะติดหมอกแล้ว
อ๋อ
อากาศเย็นเย็นมาก ตอนนี้ 23 องศา
เนี่ยเมื่อก่อนตอนวันปีใหม่อ่ะพอถึงเวลาจะเอากระเช้าไปให้แต่เขาไม่เอาไงมันใหญ่เกิน
อ๋อคนละกระเช้าคนละกระเช้า
อืม ก็เลย
อันนี้ให้แบบแห้งๆอ่ะ
อันนี้คือคิดได้เมื่อกี้
เออ
วิวสวยมาก
ขอถ่ายวีดีโอจีตาลีนะ
โอ้เฮ้ยไปถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเจอหมอกแล้วทุกคน
นี่เราทะลุหมอก
เนี่ย
เราจะเข้าหมอกแล้ว
ทะลุหมอกแล้ว
น้ำถ่ายไหมอ่ะ
ใช่
โอ้
เฮ้ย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 
เข้าหมอกเข้าหมอก
เฮ้ย
ว้าวเข้าหมอกแล้ว
หน่อย
สวยมาก
อ๋อเย็น
โอ
เลย
ขึ้นเยอะเลยว่ะ
้
อุ้ยนี่ไง
เฮ้ยแต่ว่า
ข้างๆเห็นหมอกแล้ว
มันเห็นหมอกเยอะนะ
ใช่
ว้าย
เฮ้ย
ว้าย
เนี่ยหมอก
หมอก
ความจริงมันก็คือเมฆใช่ไหม
ใช่
แอนที่ผมมันก็มีงอก
หมอก
หมอกหมอกกูต้องบอก
ก็เห็นคนแบบงอกงอกอะไรวะ
หลังหนุ่มกูจะได้ชมเป็นงอก
อ๋อ
เหมือนขึ้นไปอีกอ่ะขึ้น
เหรอ
เออว่ะ
ไปอีกขึ้นไปอีก
หรอ
เฮ้ย
อ้าวแล้วเราต้องหยุดที่สถานีไหนอ่ะ
บนสุดอ่ะ
หรอ
อ๋ออันนี้คือจอดเฉยๆเผื่อแวะ
อ๋อเผื่อแวะใครอยากแวะวัดอะไรอย่างงี้มั้ง
อ๋อ เฮ้ยเบรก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่ไง free stop
เออแต่เรา
ไม่ตกแตก
โอ้ยเละเทะหมดแล้วมั้ง
มันมา
เฮ้ยเราเข้าหมอกแล้ว
กระเช้าหายไปใน
ทำ
ความขาว
ไงดีอะ
ไม่เห็นอะไรแล้ว
ไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย นะคะอุ้ยตอนนี้เราอยู่ในหรือว่าเราขึ้นสวรรค์มาแล้วเนี่ยทุกคน
ผมไม่เห็นอะไรนะ อุ้ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่เห็นอะไรแล้ว
Oh my god
ตอนนี้เห็นแค่สลิงแล้วอยู่ก็มีโผล่มา
โอ
ก็ไอโฟน้ว่าไอ้นี่แล้วก็คือไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
นี่
ใกล้ถึงแล้วปะ
ตอนนี้คือแบบทางกระเช้าคือแบบ
เฮ้ยถึงแล้ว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 
เฮ้ยน่าจะใกล้นะ
สีขาวไปหมดเลย
นี่ไงนี่ไงถึงแล้วใช่ปะ
อ้าวถึงแล้ว
หรือว่าขึ้นอีก้
ถึงแล ว
เฮ้ยมีอีกมีอีก
ไปอีกเหรอ
มีอีกเหรอ
เออ
โอ้ย
แอบน่ากลัว
บายอุ้ย โอเคทุกคนเราลงกระเช้ามาแล้วเรียบร้อย อากาศข้างบนก็น่าจะประมาณ 22 องศาได้ แต่คิดว่าถ้าตอนกลางคืนนี้แบบโอ้โหหนาวสะบัดเลยอะกินข้าวร้านอาหารเยอะมาก เอาจริงๆที่นี่ใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกับเวียดนามนี่ที่ไหนใหญ่กว่าบานาฮิลบิมรู้สึกว่าที่นี่ใหญ่กว่าบานาฮิลปะเพราะรู้สึกว่ามันมีตึกที่สูงอีกอะแล้วตึกไม่รู้กี่ชั้น เราจะเที่ยวครบหรือเปล่าก็ไม่รู้อะทุกคน
ตึกมันใหญ่ ตึกมันใหญ่มาก
เพราะว่าตอนนี้เรามีเวลา 3 ชั่วโมงที่จะอยู่ข้างบนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีแผนที่จะกลับไปในตัวเมืองอีก เนี่ยทุกคนดูดิ
อ๋อ มันใหญ่ที่ตึกเลยอ่ะ
เออดูดิ ว้าว
เอากลับประเทศไทยยังไง
อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะ ข้างนอกอากาศเย็นมาก
ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะ
หนาวมากทุกคนอากาศดีมากเลยอ่ะแล้วสวยมาก
แต่ว่าเย็นๆกำลังดี
เนี่ยเห็นในนี้แล้วรู้สึกแบบเหมือนอยู่แบบ USC นี่นะคะ ตอนนี้บิงก็พาเพื่อนมาซื้อ ticket นะคะ แหล่งซื้อ ticket ก็จะอยู่ตรงนี้ อุ๊ยฝนตก นี่ทุกคนดูข้างบนสิ สวยมาก นี่ อันนี้คือที่ซื้อ ticket นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย โอ้ถ้ามาเป็นครอบครัว 570 ริงกิตนะ ตอนนี้ก็รอให้เพื่อนตัดสินใจว่าจะซื้อผ่านในไหนนะคะ นี่ทุกคนดูตรงนี้หรือเปล่าที่เขามาถ่ายรูปกัน เนี่ยเปล่า นี่ใช่ไหม Genting Skyworld เนี่ยค่ะ พอซื้อตั๋วแล้วเข้าไปในนี้หรือเปล่า
ใช่151
ตอนนี้นะคะเราก็จะเอา ticket เนี้ยเดินเข้าไปข้างใน
จ่ายเรียบร้อย 1,200 บาท
คนละ 1,200 บาท2คนก็
151 ลิง
151 ลิงกิตที่เขาบอกอ่ะเขาก็เหมือนคอยย้ำเราตลอดเวลานะทุกคนว่าแบบมันเหลืออีกแค่2 ชั่วโมงนะ จะแบบคุ้มหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราแค่ไปเก็บภาพบรรยากาศข้างในไง เพราะฉะนั้น คุ้มอยู่แล้วค่ะ ไป
เลยบ๊ายบาย เดี๋ยวเพิ่งมานี้
ไปเข้าข้างในกันค่ะ
นี่คือดินแดนของสกายเวิลด์ โอ้โห โอ้โหกระโดดใหญ่เลยไม่มีคน
ยิ่งใหญ่อลังการมากพูดเลยถ้าบีมไม่เข้ามาบีมเสียดายแย่เลยทุกคน
อย่างน้อยคือแบบต้องได้ภาพกลับไปให้ทุกคนดู
ใช่แล้ว ว้าว นี่ยิ่งใหญ่มากนะคะทุกคนเห็นข้างหลังนี่ไหม ยิ่งใหญ่มากป่ะค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาใน Genting Sky World แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ พูดเลยว่าแบบเครื่องเล่นอ่ะหวาดเสียวเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือเล่นไม่ได้หลายเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็บิงก็ไม่เล่นด้วย อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นแผนที่เราอยู่จุดนี้ นี่เราเข้ามาตรงนี้เลย
นี่เราเข้ามาตรงนี้แล้วนี่ก็คือแผนที่ทั้งหมดของที่นี่นะคะพูดเลยว่าจะมีหลายจุดที่เขายังแบบปรับปรุงอยู่ แล้วก็มีกำลังสร้างไม่เสร็จด้วย แต่ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะทุกคนพูดเลยว่าที่เนี่ยคือยิ่งใหญ่อลังการมากเวอร์นะคะดูโอ้โห ทุกคนดูสกาย ว้าว ว้ ยิ่งใหญ่มากของจริงสวยมากนะทุกคน คนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้ก็มูฟไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือเรายังเที่ยวไม่หมดนะ เราก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าแต่ละโซนนี้มันเป็นยังไงบ้าง พูดเลยว่าหวาดเสียวมากเลย แล้วก็อากาศข้างบนนะ หนาวตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน บีมเชื่อว่าถ้าใครได้มาเที่ยวก็คือแบบเหมือนเมืองสวรรค์อะคือเอาจริงๆ ถ่ายรูปก็สวยทุกมุม มีเครื่องเล่นเยอะมาก ทุกคนมาดูจุดนี้ ดูจุดนี้เป็นจุดที่แบบถ่ายรูปมุมไหนก็สวยไปหมดเลย เพราะว่าจะเป็นเครื่องเล่นแบบล้อมรอบแบบ 360 องศาเลยนะคะ อากาศดีมาก เฮ้ย อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อโคตรเท่เลยครับผมเฮ้ย พี่เขาเท่มากเลยอ่ะ ว้าย หล่อ <laughs> พี่เขาเท่มากเลยเว้ยไปบ่ายกลางด้วย พี่เขาแสดงโชว์ทุกคน ว้าว มีไฮไลท์ผมเขียวด้วยอ่ะ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนก่อนที่พรุ่งนี้เราจะกลับ ทุกคนดูนู่นสิ หมอกเคลื่อนตัวลงต่ำมาก แล้วดูสถานที่สิ คนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แล้วอากาศคือแบบกำลังเย็นสบายเลยนะแล้วเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นก็คือแบบว่าน่าหวาดเสียว เอาง่ายๆคือใครที่ชอบเรื่องหวาดเสียวก็คือที่นี่ตอบโจทย์มาก เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มาเที่ยวมาเลเซียบิมพูดเลยว่าต้องมาภายในงบแค่ 10,000 บาทบิมอยู่ได้ 4 วัน 3 คืน แถมได้เล่นเครื่องเล่นแบบเนี้ยจุกๆเลยบิมรู้สึกว่าแบบเป็นการเที่ยวที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยทุกคน ได้รูปได้เล่น
ถ้าฝนไม่ตกนะแล้วเรามีเวลาเยอะกว่านี้นะโหแต่
ใช่เอาจริงๆอะถ้าสมมติว่าบีมมาในวันที่เครื่องเล่นเขาซ่อมเสร็จทุกอย่างแล้ว แล้วงบแค่1,200นะทุกคนเข้ามาโคตรคุ้ม เพราะว่าเรายังสามารถเข้ามากินเข้ามาดื่มเครื่องดื่มในนี้ได้อีกด้วย
เด็ด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุโมงค์อะไรสักอย่าง Star Wars อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะ
อย่าเลย เราไปตรงนี้ดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวตอนนี้บีมถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบีมจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะคะกลับไปตึกแฝดใช่ไหมเขาเรียกตึกแฝดใช่ไหมที่เขาจะไปถ่ายรูปเวลามาเลเซียนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา4 โมงกว่าๆแล้ว
เราต้องไปถึงก่อนทุ่มครึ่งตามตาราง
ใช่ตามตารางแล้วบีมต้องไปถึงก่อนทุ่มครึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้คือดูสภาพอากาศในนี้แล้วเขาบอกว่าหลังทุ่มครึ่งเป็นต้นไปฝนจะตกแบบกระหน่ำเลยทุกคนจริงๆมาทริปนี้ค่อนข้างอุปสรรคเยอะมากเลยนะเพราะว่าตั้งแต่มาปุ๊บกระเป๋ากล้องบีมหายกระเป๋ากล้องหายคีย์การ์ดห้องหายฝนตกพายุเข้า คือแบบทริปนี้กว่าจะได้เที่ยวนะคือต้องรอฝนหยุดตกเอยอะไรเอยนะคะตอนนี้ก็บีมส่งข้อความไปหาเพื่อนแล้วเรียบร้อยว่าเราจะไปเจอกันที่กระเช้าลอยฟ้าเลยไปเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จบเป็นเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนพูดเลยว่าทริปมาเลเซียนะเป็นทริปที่ activity เยอะมากกิจกรรมเยอะมากนะคะแล้ววันนี้นะคะบีมก็จะมารีวิวภาพรวมของ IMILAB W01 ที่บีมใส่มาของทริปนี้นะคะพูดเลยอันดับแรกคือชอบมากเพราะใส่แล้วดูเก๋มากเลยนะคะนอกจากสายที่บีมใส่นะเขายังมีอีกหลายๆสีเลยแต่ต้องบอกก่อนว่าสีที่บีมยกตัวอย่างมานี่คือแบบส่วนน้อยนะทุกคนอันนี้คือสีที่บีมมีค่ะทุกคนเวลาแบบว่าเราเปลี่ยนชุดเราก็เปลี่ยนสายได้ตามแฟชั่นของเราได้เลยนี่วันนี้บีมก็จะมารีวิวนะคะตั้งแต่บีมได้ใช้ IMILAB W01 นะคะบีมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเราอ่ะดูง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการเช็คสภาพอากาศตอนที่เราได้ขึ้นเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เราก็สามารถมาเช็คในนี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะด้วยนะคะเขาจะช่วยแจ้งเตือนวันตกไข่วิเคราะห์รอบเดือนวิเคราะห์ตรวจวัดค่าการนอนดูแลสุขภาพเราได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะพูดเลยว่าเหมาะกับบีมมากๆเลยนะคะเขายังมีอีกหลายๆฟังก์ชันที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะเดี๋ยวบีมก็จะทิ้งรายละเอียดให้ทุกคนไว้ใต้แคปชั่นนะคะเผื่อใครที่สนใจอยากตามวาร์ปบีมไปนะคะก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยบีมพูดเลยว่า IMILAB W01 นะจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย